เออ
ลำบากคักคักน่ะ
บัดนี้ผู้ใดไปเลี้ยงงัวให้บัดนี้
อันงัวขายเบิดแล้วยังสองตัวสามตัวหนึ่ง
โอ
อืม้
ขายเบิดแล้ว
อ่าก็ซ้ำ
เป็นเดือนแล้วหำปัดก็ไว้ไปเสีย บ่เห็นฮอดวัด
เออขายซะ
นี่ล่ะบ่ต้องห่วงดอก
มันยากเจ้าของ
เพิ่นเอาบุญเอาทานก็ไว้ตัวมันถึง
เนาะ เออ
อืม
เลี้ยงไว้หลายๆก็คือเก่าหั่นล่ะ บ่อึดบ่อยากดอกก็
ก็ยังว่าแปลกใจอยู่ว่าเอ้าแต่ทุกเที่ยคือเห็นเลาอยู่ว่าซั้นบัดนี้เขาเลยเว้าให้ฟัง
ไอ้มนต์น่ะ
แม่นหยัง
แม่น
อืม
ว่าเลาไข้ติดเตียงอยู่นั่นตั่วว่าซั้นว่าย่างบ่ได้เดะนั่น
ยังไม่ได้กินเว้นนี่เฮ็ดก็มาอยู่
เออ
อันลุงจานมานี่ว่าซั่นยา
นั่นล่ะพี่อ้ายเห็นว่า
ฮะ
ลุงจานมานี่บ่
ลุงจานมาบ่
บ่เห็นเด้
นั่น
เอา คือว่าสิพากันมาเบิ่งแวะ
คือบ่แวะเดะนี่
บ่เห็นเด้นี่แต่เขาว่ามา
คือ คือว่าสิมาแวะอยู่ บ่ได้แวะบ่
บ่เห็นไหม
อ๋อ
อืม
เขาเมียติ
เมียแล้ว เมียแต่ก่อนนั่นตั่ว
ติ
มาเทิงลูก
โอ้ลูก
เทิงเมียนั่นล่ะ
ลูกถึงลูกแม่ติ
ครับ
แล้วปิดประตูเข้ามาลูกยุงเยอะ
อืม
เอาเปิดพัดลมตัวนี้ก็ได้ถ้าอบอ่ะ
เปิดรถเปิดนั่นน่ะบีบรถ
เออเอาพัดลมตัวนี้มา
อืม
เผื่อยุงเข้ามา
เอ้า
คุณพระดอนคุณตัวคุณ
พูนนะตัวนั้นน่ะตัวนี้ของย่าย่าเปิดอยู่นี่
เปิดเบาโพดเว้ย
บ่พูดไว้ติ
หนาวบ่
บ่หำ
อุ่นน่ะเฮียนมันสิ
กึ่งเจ้าของไหนได้ฮ้อนหำ
โอ้ยอย่าไปคิดหยังหลาย
มันกึ่งนะกึ่งเขาย่างลูกบ่ได้ย่างบ่ได้น่ะ
มันเป็นไดอันยาปวดทางใดปวด
ย่างปวดมันปวดได้เบิดก็ไม่ปวดได้เบิดแล้วกี่คนไปดีไปม้วนมาเขาได้ป้อนเขาเนี่ย
หั่นล่ะได้ยินมาจั่งซั้นล่ะ
มันย่างบ่ได้นะ
อั่น ขานี่ปวดมีหยังนวดมีหยังบ่ล่ะ
บักจันชื่อยายนวดมาให้อยู่
เอ้าไอ้จันก็มาติ
มาเนี่ย เมียบางหนึ่งด้วย
ติ
อืม
อือบ่เห็นซั้นดอก
เมียเขาเขาก็ไปโรงเรียน
อืม
มีผู้ขับรถให้นั่นก็ได้
เมียเมียของตาปิดโรงเรียน
เออเมียก็ไปโรงเรียน
เมีย
เมียเมียเป็นผอ
เมีย ติว่าเป็นพ่อลุงไอ้
อืมผอโรงเรียนนะ
อ๋อ
แต่กี้ก็เป็นครูน่ะเขาสอบเป็นผอได้
อืม
นั่งลงดีๆสิครับ เออคุกเข่าลงดีเดี๋ยวหงายหลังได้นั่งยองๆ
นอนที่ยามลงสิ
ก็บ่ซมปานใดดอก
อืม
คนน่ะ
สดใสขึ้นบ่นั่นดอกยาอยู่จังซี่ล่ะสบายขาวต้วน
ดีใจบ่ลูกหลานมาหา
ดีใจด้วยเนาะสู
โอ
อ้วนท้วน้ขึ้น
กูยินมันคิมซอกูว่าแบบ
เออ
จานที่เมียเดี๋ยวนี้เด้มาเอาเขาพะนะว่า
เออ
อ้าวมันคือมาถึงเสียกูว่าจังซี่
อืม
มันคือว่ามาบ้านน้องทองจังเสียดอกกูว่า
เออ
จักพะนะหลานก็คิดว่าอยู่เด้พะนะคือมาจังเสียเนาะพะนะ
เออ <laughs>
บางทีไอ้นั่นก็เอาของมาส่งอยู่หั่น
อยู่ซื่อๆก็เป็นขึ้นมาเลยบ่แม่ยา
อันนี้ก็สิ บ่ได้อยู่โดนเดะมาส่องมาเบิ่งซื่อๆ
อยู่ซื่อก็เป็นขึ้นมาเลยบ่หรือจั่งใด
อยู่ซื่อๆก็เป็นเนาะ
หรือต้องไป ล้ม
ปวด
ย่าล้มบ่
เนี่ยปวดขานี่เขาคนใบก็บ่ได้คนใบก็ของโอ้อีผ้าก็อีอีมนต์ก็มาป้อนเขาอีมือรุ่นมาอีสายก็อีผ้ามาป้อนเขาว่าก็เสียเสียซ่อนสองซ่อน
อืม
อืม
บัดนี้เพิ่นไปหาหมอเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
กูไปฉีดยาเข็มละพันอยู่นี่นะหมอบริษัทฉีดยาเข็มละพัน
อืม
เมื่อก็บ่ส่วนกูได้ไปบ้านสุขุน
อืม
วันนี้ได้สกูตัดสินใจตายก็ตายกูก็ได้ไปบีบหัน
อืม
ไปบีบก็ได้ลูกได้ก็ได้ลูกได้มาซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อ
ยามมื้อเช้าก็ย่างดู๋ดู๋เอาซั้นแหล้ว
ย่างไปไกลสิล่ะรอเฮียนนางลูกย่าง
ลุกขึ้นย่างเออ นะเออย่างเอาแดดเอาหยังไปนี่ล่ะอย่าอย่าจะสะนอนอยู่ซื่อซื่อคันเราย่างยามมื้อเช้าย่างได้ก็ลุกย่างจักห้านาทีสิบนาทีหรือว่าน่ะก็
ตูด นี่แหล้ว
อันนี้เราพายังไหม
เออนั่นล่ะย่าดีแล้ว
ไม่อีมนต์นี่นี่ก็ได้
เออ
เออ รู้อยู่ เขาเว้าให้ฟังอยู่
ลุกย่าง
มันเบียดมาเลยนี่อีมนต์นะ
ฝืนฝืนลุกเอายามมื้อเช้า
<laughs>
นอนจังซี่ก็ลุกขึ้นมาได้ล่ะ
อืม
มื้อหนึ่งน้าสีเอิ้นไปกินเขาเขาก็เขาหาว่าเขาใส่ขึ้นเนาะอีกูนี่จมกูลูกว่ะ
อืม
อืมพี่ก๊อฟเดินเหรอนี่นี่ไม่เดินนะนั่งลงไม่พามาหาใครนั่งลงก่อนเออเป็นสี่ล่ะเพิ่น
อืม หวัดดีย่ายัง
สวัสดีแล้วครับ
ดีแล้ว อืมโชคดีลูกหลานโชคดีอยู่ดีมีมันอยู่เขาเรียนบ่ได้นี่
ไม่พูดเลย อือ บ่ได้เข้าดอก
จบแล้วเพิ่นมาอยู่นำแม่แล้วผู้นี้
ดี
บ่ได้ไปไสแล้วอยู่นี่นำแม่
อันนี้บักน้อยอยู่ ม. สี่
มสี่
ครับ
อ๋อมสี่
อืม
อยู่บ่ได้มื้อนี้อยู่ผู้เดียวยามคืนกันลุกเข้าห้องน้ำห้องหยังก็
ม. สี่
มันเบิกเนี่ยเนี่ยมันสิมาไหม
อ๋อ
เขาเนี่ยตะกี้บอกมอดมอดก็ไปภาควิชาข้ามพุ่นไปโรงเรียน
อืม
อืม
มือมือคืนนี้มันนอนนี่นี่อยู่มือนี้มันไปแล้วมันมาอยู่เดือนหนึ่งหมอมอดก็ได้เขา
อยู่อยู่แต่หลานติ อยู่กับหลานติเดี๋ยวนี้
อยากครับ บักมอดมานอนน้ำซื่อๆอืมอยู่กับบักหลานกับบักตุ๋ยคอยนั่งแล้วเขาเลี้ยงของง่ายมันส่งน้ำกูเป็นอย่างนี้
ติ อืม เอ้า ก็ดีแล้วตั่ว บ่มีคน บ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอก
บ่เห็นเห็นบ่ได้ไหมล่ะ
<laughs>
ย่างออกกำลังกายเอาแหล้ว
เออ
ย่างกับยังสาวโสขาก็ขาคือมือไหม
นั่นล่ะ
บอกแกนมากก็ว่าบอกหยาบเหยียบหญ้ามื้อในแม่เหยียบหญ้าเหยียบหยังไป
เอ อย่างมันถูก
มันก็ไปยาก
ลมดีอยู่เดะเนาะนี่เนาะ
พอยกได้ก็ย่างไปเลาะหญ้า
ก็ว่า
น้ำหมอกน้ำหยังแหม
มันก็วางซั่นน่ะ
เออ
พี่นี่มันเจ็บอยู่พี่เด้มันเปียเปียเปียห้าวเนี่ยตะกี้ขานี่โจมก็บ่ได้
อืม
อีผ้ากับอีสายมาจมนี่ห้องตายอยู่นี่
อืม อืม
นาเขียนมันนุ่งเสียให้กูกันด่าเขานาเขียนจะหาอะไรน้ำนุ่งเสีย
เออ
มันเจ็บ
บ่ได้เด้ติงก็บ่ได้คนสุนคิงบ่ได้เด้
เออ นะ น้าเคนเลาอยู่ผู้เดียวติเดี๋ยวนี้
อืม
ลูกเต้ามาจักเที่ยบ่เฮียนี่
เอาบักเออยู่นี่ตัวนี้
ติ
เอมามามาเอาพระลูกมาใบสะดอกเก้าพะนะ
อือ รุ่นเดียวกันบ่กับ
อืม
อืม ใบสะดอกเก้า
สรเก้า
อืมมันมา มันย้ายลูกมาพี่เบิดแม่บักเอก็มาย้ายมาอยู่นำแม่เบิดแม่
มาอยู่เรือนพี่อยู่ติมามาพักอยู่พี่เลยติย่ารึจั่งใด
เอ
เออ
บ่ก็ไปหาเงินคือเก่านี่
อ๋อแต่อยู่กรุงเทพแต่ว่าทะเบียนบ้านทะเบียนหยังอยู่นี่
อยู่พี่
อืม
ไปก็เสียวเมียก็ มาน้องมาแนงบ่เป็นตาอยู่นำกันดอกเด็กน้อยมีก็ได้บ่เป็นไงดอก
เอ้า เลิกกันแล้วติเมีย
ว่าเลิกก็แม่นบ่เลิกก็แม่นหำน้องหาก็มานำกันอยู่น้องหาก็บ่อยู่นำกัน
อืม
ผู้ใดผู้ที่
ที่เราไปแต่กี้แหม บักเอ๋แหม ที่ว่าขายประกันแหม
อ๋อผู้นั้นบ่
อืม
บักเอมันก็เฮ็ดเจ้าของตัวมันไปติดสาวลาวพุ่น มันได้มั่งหัวแพงเจ้าของ
อืม
สาวลาวก็งามเดะเนาะ
อืมงามเนาะสาวลาว
อืม
เอาแต่กี้บักอันนั้น
อืม
ก็ไปคือกันตัวกับบักเอบ่ขาดมันบ่ถอยมาเนี่ย
อันผู้ใดซั้นไปได้สาวลาวคือกันผู้อ้าย
เออ
เอาบักอรุณดิ
บ่แม่นเอออันนั้นอาว
<laughs>
อีกผู้หนึ่งแหม
อืม
ไผ
บ่ลูกอั่นนี่ล่ะลูกปู่เคนนี่ล่ะผู้ใด
ก็บักนี่ล่ะที่เล่าน่ะ
บ่มี บ่มีดอก
บ่ผู้ใหญ่หมู่เพิ่นนั่นแหม
บักจ้อน
เออไปสาวลาวบ่แม่นบ่
ลาวจั่งใดคนอุบล
เอาก็สิใกล้ลาวตั่วเนาะย่าแม่นบ่
อยู่บน อยู่บนเหรอ
คนอุบลบ่แม่นคน
งามเดะคนอุบล
เงินว่า
ลาวคนไทยนี่แหละ
บักจ้อนนะเฮ็ดงานดีๆนะเพิ่นลาออกนะ
อืม
อืม
เพิ่นลาออก มันคิดว่า
แล้วออก เขาไปเฮ็ดเกษตรบ่แม่นบ่
ไปเฮ็ดเกษตรไปเข้างานนี่เขาแล้วเป็นลูกจ้างเขาบัดนี้
ติ
ตะกี้เขาเป็นหัวหน้าเขา
เออ เป็นลูกน้องเขา
บัดนี้เป็นลูกน้องเขา
อืม
นายแค่ได้เงินหมื่นมาหั่นสิได้บ่มาได้เงินหมื่นบ่ล่ะ
ได้ ได้อยู่
มัน
บ่ได้เด้เนี่ย
ได้ได้อยู่
เป็นหยังคือสิบ่ได้
บ่ได้เด้ล่ะ
ได้เงินดิจิทัลอยู่
ฮะ
บ่ได้เด้
เป็นหยังคือสิบ่ได้
อยาก
โอ้ มีเงินล้าน
บ่มี
มี
ได้เงินนั้นมาใส่หำ
<laughs> มีเงินล้านตัวเองค่อยบ่ได้
บ่มีเด้ได้แต่บักสำผู้เดียวแค่นั้นนี่นะ
บอกไปเด้อ
คือว่าจั่งซั้น
ได้แต่บักสำผู้เดียว
ต้องได้เดะ บ่แม่นว่าบ่ได้เดะ
อันผู้เปราะบางคือสิบ่ได้ย่า
นะ
ผู้เปราะบางดอกผู้สูงอายุ
ผู้เปราะบางแหม เออ
ได้แต่เงินเดือนอายุเขาจะซื้อเดียว
เอ้าคือสิบ่ได้ได้ต้องได้ติได้เงินสดพร้อมแหล้วเป็นเงินสดเป็นหมื่นพู้นแหล้ว
ได้ตั่ว ต้องไปเซ็นเอาตั่ว
เขียนเอาในเขาให้
โอ๊ย
ได้แล้วล่ะ
ได้แล้วสิบ่รู้หาติ
เออ
เอาเขาไปกวดเบิ่งอยู่ดีล่ะเอามีเด้
บ่กดบ่มีคือบ่ไปเดินเรื่องเอา
เดินเรื่องธนาคารพู้นแหม
ให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านเอานั่นแหล้ว คือบ่ถาม
วันนี้บ่ได้หลายคนอยู่ดิ
โอ๊ย มันเป็นไปบ่ได้ดอก
มันจะเห็นแม่ที่วันใดเดียว
เอ้าคือสิบ่ได้
ผู้สูงอายุนี่เขาสิเข้าบัญชีคือ
ให้ทุกคนเออ
นั่นทันทีเลย
คันคันได้คันได้เงินผู้สูงอายุมันก็เข้าบัญชีเรานั่นแหละ
นอกจากนอกจากผู้ใดสิรวยมีเงินล้านจั่งซี้
บ่บ่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวตัวนี้บ่เกี่ยวผู้สูงอายุเขาให้หมด
ให้เบิดติว่า
แม่นกลุ่มเปราะบางให้หมด ได้ มันมาช่องทางใดเจ้าเคยได้เงินผู้สูงอายุมันก็เข้าให้ช่องทางนั้นแหละ
บักจุยไปเบิ่งบ่เซาเด้บ่มี
เอ้าคือบ่ถามพนักงานเขา
เขาว่าบ่มีแหม
คือเป็นจั่งซั้นบ่น่าสิบ่ได้นะ
ตกหล่นปานนั้นติ ต้องได้ทุกคนเดะ ย่าศรีได้บ่หนิ ย่าศรีได้บ่
บ่เดะ
เอ้า
บ่ได้อีกคนนี้
โอ้ แสดงว่ามีคนมีหลัก หลักเงิน มีเงินหลักฝากอยู่ประมาณ
โอ้ยเพิ่นลักบ่ได้ดอก
บ่มีมีผู้ฝากหากูจักเที่ย
ติ
อืม
แล้วผู้ใดเอาเงินนั่นผู้สูงอายุให้ซั้น
เอาบักตุยเราไปเอามาให้ไหม เอาอยู่ สหกรณ์
เอ้า
ก็ต้องถามผู้เพิ่นไปเอามาให้
เขาบ่โอนเข้าบัญชีติเดี๋ยวนี้
บ่บ่บ่ต้องเบิกอย่างเดียวพวกนี้
เบิกเอาอย่างเดียว
ติ
อืมแล้วเขามันบ่มีอั่นไอ้ เป็นเงินที่กดได้เออต้องไปกดเอาเบิกเอาทุกทุกเดือนคันเราสิใช้เนาะย่าแม่นบ่มันบ่
บ่มีแอปบ่มีหยัง
อืม
แม่นคือเงินสวัสดิการแห่งรัฐเดะ
เอาเปรี้ยวผู้เดียวนี่เหรอสาว
อืม
เอาไม่ใช่ก็ไปเอาบ่กุ้มเดือนเสียดอก
บ่ได้อยู่โดนเดะบัดเนี้ย
เออเออเออไปน่ะ
เอาเด้อ
สิมาแวะมานั่นซื่อซื่อ
อยู่ดีไม่แห้ง
เออ
โอ้ย
อืม
อันว่าล่ะก็สิสงกรานต์พู้นล่ะคือสิได้มาใหม่
ให้ร่ำให้รวยอีหลาบักหลาเอ้ย
ปีใหม่ก็สิบ่ได้มาดอก
บ่แน่บัด สงกรานต์ติ
อืม
สงกรานต์ติ
<laughs> บ่แน่ดอก จะฟ้าวเว้า
ฮะ สงกรานต์บ่แม่นบ่
บ่แน่นอน การมาสงกรานต์ปีใหม่จั่งซี้จั่งค่อยมาแวะ
บ่ได้ไปหายาสีซ้ำดิ
เออ บ่เป็นหยังดอก
ไปหาแต่ย่าผู้เดียวนั่นล่ะ
<laughs>
เอาสิมันเว้นไว้สองอย่างที่ทุกคนอยู่เด้อ
ไปอยู่บ่ได้เว้านำเฒ่าซ้ำมันยากนำลูก
ฮะ ไปพู้นอยู่ ยากอยู่
เอาให้ย่า
อืม
ให้ย่าแต่ซื้อซื้อขนมข้าวต้มซื้อ
โอ้ย
เออ
เอ
แน่นอนนี่ล่ะ
เราไปไสมาไสบ่
อ
เอ้ยอยู่ดีแม่นก็เก็บได้ของข่อยนี่ให้ร่ำให้รวยเจ้าเด้อเด้อเด้อ
ได้
เออ
แน่นอน
ไว้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินบ่ได้ของฝากของหยังมาให้